สวัสดีครับพี่ควอนตัมนะครับ วันนี้จะมา สอนการ เขียนภาพฉายนะครับ นี่เป็นแบบฝึกหัดข้อ 3-18 นะครับ โดยนะครับเขาให้รูปด้าน Top View มาอันนี้นะครับ อันนี้เป็น รูปด้าน Top View ตรงนี้นะ Top View นะครับ แล้วก็ด้าน Right Side View อันนี้ Right Side นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือด้าน front พี่ก็เขียนด้านล่างนะครับ ซึ่งเราก็ต้อง นึกภาพว่า เมื่อ เอาภาพด้าน Top View แล้วก็ Right Side View เนี่ย เมื่อ มาประกอบกันแล้วเนี่ย มันจะได้รูปหน้าตา3มิติยังไงนะครับ จนกระทั่งได้ด้าน Front View ออกมา เราก็อาจจะ ขีดเส้น จริงๆแล้วเราต้อง นึกภาพไปออกว่า มันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเราดูดีๆ ตอนนี้มันมี2วิว ถ้าด้าน Top View นะครับ แล้วก็มาดูด้าน Right Side View เห็นว่ามันจะมีส่วนที่เป็นเส้นปะ ที่มันถูกบัง ซึ่ง ไอ้ส่วนสามเหลี่ยมอันแรกเนี่ยที่มันบัง อันหลังอยู่เนี่ย แสดงว่าไอ้สามเหลี่ยมสูงอันแรกเนี่ย มันก็ควรจะเป็น พื้นที่บริเวณนี้นั่นเอง เห็นไหม ส่วนไอ้ที่เป็นสามเหลี่ยมด้านหลังแล้วก็มีเส้นปะอยู่ตรงนี้เนี่ย มันถูกบังอยู่ใช่ไหมแสดงว่ามันน่าจะเป็นสามเหลี่ยมที่มันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ งั้นด้าน front view ก็จะมี เป็นไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้แหละ1อัน แล้วก็ สี่เหลี่ยมที่เป็นด้านสูงตรงนี้อีก1อันนะครับ โอเค ครับใครนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวพี่เอารูป ตัวเปิดรูปตัว3มิติให้ดูนะครับ นี่ก็คือ จะได้เป็นแบบนี้นั่นเอง เห็นไหมถ้ามองด้าน top view เราก็จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมบริเวณนี้กับบริเวณนี้ แต่ถ้ามองด้าน right side view ก็จะเห็นว่า มันจะมีสามเหลี่ยมสูงตรงนี้ บังไอ้สามเหลี่ยมด้านหลังอยู่เห็นนะมันบังอยู่อย่างนี้ เห็นไหมครับ เนาะ เดี๋ยวพี่ทำ ดูแบบเส้นปะดู เห็นไหมว่า มันก็จะมี hidden line เพราะว่ามันถูกบังเห็นนะ นี่มันบังส่วนนี้นั่นเองนะครับ เนาะหวังว่าจะพอเห็นภาพอย่างนั้นเราก็ไปเขียนด้าน front view ด้านส่วนที่มันหายไปนั่นเองนะครับ โอเค เนาะ step แรกนะ ที่พี่พาไปก็คือ มองรูปนี้กับรูปนี้มาประกอบกัน โดยค่อยๆมองนะครับว่า top view เราก็เห็นมันแค่สี่เหลี่ยมธรรมดา พอมาประกอบกับด้านนี้อ๋อมันมีส่วนที่มันบังแสดงว่าเราก็จะรู้ว่าอันไหนอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหลังเนาะจนประกอบกันได้รูปนี้ออกมานะ โอเค เราก็มาขีดเส้นระยะเพื่อที่จะ ได้ระยะของด้านหน้านั่นเองนะครับ โปรเจกต์เส้นมาเลย เนี่ยก็ อันนี้เป็นเส้นปะอยู่แล้ว มันจะมีบางอันที่เส้นปะอยู่แล้วก็ อาจจะโปรเจกต์มาด้วยก็ได้เพราะว่า จะได้ไม่ บางทีมองแล้วมันอาจจะเห็นไม่ทั่วนะครับ ก็ เราโปรเจกต์มาด้วยเลย นะเพราะมันจะมี ระยะครึ่งช่องเนี่ย ครับจริงๆก็ใครพอมองเห็นก็สามารถขีดเส้นจริงไปได้เลยนะครับ นี่ก็จะเห็นส่วนนี้เนาะ เราค่อยๆดู มองจาก right side view ระยะก็คือตรงนี้นั่นเอง เนาะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ นี่ก็เป็นด้านสูง ก็ ด้านสูงด้านขวา ก็เป็นที่ปิด ด้านล่าง สี่เหลี่ยมเล็ก ก็ตรงนี้ ก็ได้แล้วนะครับด้าน front view ก็คือไอ้ที่เป็นเส้นทึบดำนะครับที่พี่ ขีดนั่นเองนะครับ เนาะไม่ พอได้ก็คือตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือด้านหน้า ในส่วนตรงนี้ แล้วก็ที่เห็นมาจากด้านหน้าก็คือ ตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเคต่อไปก็เป็น ภาพที่2เดี๋ยวเราไปดูกันภาพที่2นะครับ โอเคมาต่อที่ภาพที่2นะครับ เหมือนเดิมเลยอันนี้ด้าน top view เนาะเหมือนเดิมนะครับอันนี้แล้วก็ แต่คราวนี้ให้ด้าน front view มา ให้ นึกภาพดูว่าด้าน right side view เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดูนะครับ จริงๆจะใช้ miter line ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพก่อน ก็จะเห็นว่าด้าน front view เนี่ย สมมติถ้าเราลบไอ้เส้นปะไปก่อนเนาะก็เห็นเป็นสามเหลี่ยมอันนี้แล้วก็มาประกบไอ้สามเหลี่ยมเตี้ย เนาะดูที่สามเหลี่ยมสูงก่อน มองจากด้าน top view ก็คือด้านลึก แปลว่ามันเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยลึกยาวไปเลยถึงขอบตรงนี้ ส่วนสามเหลี่ยมเล็กก็คือ ที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นั่นเอง นะที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ นี่ เนาะก็คือไอ้สามเหลี่ยมเล็กตรงนี้นั่นเอง เห็นว่ามันไปไม่สุด มันไปประมาณครึ่งหนึ่งใช่ไหมของความลึกตรงนี้ มันก็เลยนะครับมันก็จะมีรอยตัดที่ตรงนี้ซึ่งมันก็คือเส้นปะไอ้ตรงนี้นั่นเองนะครับ พอมองภาพออกไหม เดี๋ยวพี่วาดคร่าวๆให้ดูนะครับ ก็คือ มี สามเหลี่ยมสูงอันหนึ่ง สามเหลี่ยมสูงอันหนึ่ง ยาวประมาณตรงนี้ นี่ก็เฉียงไป จากนั้นก็มีสามเหลี่ยมเตี้ย สามเหลี่ยมเตี้ย ตรงนี้ พี่เอายาวนิดนึง สามเหลี่ยมเตี้ยตรงนี้ แต่สามเหลี่ยมสูงเนี่ย มันยาวไปเรื่อยๆเลยนะครับแต่สามเหลี่ยมเตี้ยทำไมมันไปนิดเดียวนะครับ มันไปตรงนี้ นิดเดียวแค่ตรงนี้ นี่ คือสามเหลี่ยมเตี้ยที่มันไปนิดเดียวแต่สามเหลี่ยมสูงไปยันนู่นเลย ก็มีครึ่งหนึ่งตรงนี้ นี่มีสามเหลี่ยมตรงนี้ลงมานะเนี่ยที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ อันนู้นก็ ขีดยาวไปตรงนี้ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นนะด้านฟอนต์ก็ไอเส้นปะตรงนี้ก็คือ ตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเคไหม พอมองเห็นภาพไหม เนาะก็ผมก็จะพอเดาด้าน right side view ออก right side view ก็จะใช้ miter line ใช่ไหมด้านความลึกตรงนี้หรือใครจะนับช่องก็ได้เพราะมันมีตารางให้อันนี้ก็ไม่ยากเนาะแต่ถ้าไม่มีตารางนับช่องเนี่ยเราก็ต้อง ใช้ miter line ก็คือไปอย่างนี้ปึ๊บ เราก็จะได้ความลึกของ ตรงนี้มาเห็นนะ อันนี้สมมุติว่า miter line ก็ อันนี้พี่คร่าวๆให้ดูนะครับเนาะให้ได้ระยะมันนั่นเอง โอเค ก็ไม่ใช้ไม่ตรายนะ ก็นับระยะเอานะ อาจจะ project เฉพาะด้าน front view มา front view พี่ก็ project มา เอาแค่ front view มันก็ตามลายเส้นปะตรงนี้แหละที่เป็นตารางเป็น grid ให้นะครับ โอเค แต่ว่าด้าน right side view พอมองภาพออกก็คือตามนี้แหละ สายพี่เริ่มที่เส้นนี้ ความสูงก็เท่ากับ เส้นที่เรา project มาจากด้าน front view จะสูงเลยกว่านี้ไม่ได้ถูกไหม เพราะมันคือภาพเดียวกันมันรูปเดียวกันนะครับ ต่อไปก็เป็นความลึก ความลึกพี่เอาไอ้ตัวสามเหลี่ยมสูงตรงนี้ก่อน ลึกเท่าไหร่ ก็นับไป 1 2 3 4 5 6 ทั้งหมด 6 ช่องก็นับไป 2 1 2 3 4 5 6 2 4 6 ก็พยายามนับทวน สี่เหลี่ยมเล็ก ไอ้ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมเล็กตรงนี้ไปเท่าไหร่ 1 2 3 3 ช่อง โอเค ก็เท่านี้ ที่ด้านล่างก็ต้องไปสุดเลยถูกไหม ทำไมสุดก็คือขีดตรงนี้แล้วก็ต่อด้วยตรงนี้นั่นเอง แล้วเราก็ขีดปิด ก็จะมีสามเหลี่ยมใหญ่ข้างหลัง แล้วก็ สามเหลี่ยมเล็กตรงนี้ เนาะ งั้น right side view ก็ได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวพี่เปิดรูป3มิติให้ดูนะ นี่ก็คือรูปนี้นั่นเอง เห็นไหมครับ เห็นไหมถ้ามองด้าน front ด้าน front ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหม แต่ว่าก็จะมีขอบด้านหลัง ลักษณะนี้ที่เป็นเส้นปะก็คือตรงไหน นี่ขอบตรงนี้นั่นเองนะ ขอบตรงนั้น เนาะ ที่เป็นเส้นปะก็คือขอบนี้ นะครับ มองด้าน right side view ก็เหมือนรูปที่เราวาดเลยนะครับ ค่อยๆมองภาพมันก็จะ แรกๆเราจะมองไม่ค่อยออก แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆ ก็คือเราจะพอประกอบ ภาพเข้ามาหากัน นะครับ ใครที่มองแบบได้ บ่อยชำนาญมากขึ้นก็ครับ ก็จะสามารถ วาดได้เร็วขึ้นนะครับ ลองฝึกดู รูปนี้ผ่านนะครับ รูปนี้ผ่านนะ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวไป รูปถัดไปกันเลย โอเค มาต่อกันที่รูปที่ 3 นะครับ เหมือนเดิม อันนี้ก็ให้ด้าน top view แล้วก็ right side view โอเค ก็จะมี พื้นที่เล็กๆตรงนี้ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นไอ้สามเหลี่ยมเล็กนี้ เพราะมันเป็นเส้นจริงหมดเลย ไม่ถูกบังอะไร ส่วนไอ้ยาวๆตรงนี้ ซึ่งก็ จะตรงกับ right side view เห็นไหมมันก็จะยาวกว่าไอ้สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ ของไอ้ ใหญ่ๆตรงนี้มันน่าจะเป็นที่ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ ถ้าใครพอมองภาพออกนะครับ มันจะได้ประมาณนี้ ถ้ามองด้านหน้าความสูงเท่ากันใช่ไหมถ้ามองจาก right side view แสดงว่าถ้ามองด้านหน้า นี่ โอ้ยาวเลย เดี๋ยวพี่ ภาพมาใหม่โอเคมาละ มองด้านหน้าเนาะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมยาว ลักษณะนี้ เป็นสี่เหลี่ยมยาวเลยนะครับ แล้วก็อะไร ถ้ามอง right side view ก่อนเลย ก็เป็นไอ้สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ใช่ไหม พี่ก็ไล่ไป มีพื้นที่สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ นะ จากนั้นในสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้มันลึกไปเท่าไหร่ จาก right side view มันลึกไปก็ดูด้าน top view ถูกไหมก็ ขีดไปประมาณตรงนี้ มันก็จะยาวกว่าไอ้ตัวแผ่นใหญ่ตรงนี้ พี่ก็กะเอาประมาณตรงนี้ อาจจะเฉียงมากไปหน่อย เดี๋ยวพี่เฉียงน้อยกว่านี้ โอเค โอ้ย จะวาดยากหน่อยเนาะ สามเหลี่ยมเล็ก งั้นมีการแบ่งครึ่ง เฉียงลงไป นี่ก็จะเป็นไอ้พื้นที่สามเหลี่ยมเล็กตรงนี้นั่นเอง จากนั้นต่อไปเป็นไอ้ ด้านใหญ่ตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะ slope ขึ้นไป เราก็ค่อยๆวาด slope ขึ้นไป อันนี้ก็ slope ขึ้นไปโดยที่2เส้นนี้มันต้องขนานกัน โอเค แล้วเวลาขีดมาตรงนี้ ก็พยายามให้เส้นนี้ขนานกันแนวนี้ แล้วก็ มันก็ต้องขีดลงไปถูกไหม แต่พี่ยาวๆกว่านี้ ผมวาดยากนิดนึง ก็จะประมาณนี้พอมองภาพออกมานะครับ เนาะก็ ถ้ามองด้าน front view มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละแล้วก็มีแท่งๆนี่สูงขึ้นไปนิดนึงแล้วก็น่าจะมีเส้นปะตรงนี้ใช่ไหมตรง เส้นตรงนี้นะครับ โอเค พี่พาไปดูรูปสามมิติ นี่ก็จะเป็น รูปสามมิติของข้อนี้นะครับเห็นนะจะเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมเล็ก นี่สามเหลี่ยมเล็กตรงนี้ถ้ามองด้าน right side view นี่ก็พื้นที่ใหญ่ มองด้าน top view ก็ เห็นว่า นี่เห็นเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้กับบริเวณตรงนี้ซึ่ง เขาจะตรงกับแบบเราเนี่ยแหละนะครับพอมองด้าน front view บ้างล่ะ front view ก็จะเห็นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ งั้นทำไมอย่าลืมว่ามันมีเส้นอะไร เส้นในที่มัน slope ลงไปตรงนี้นั่นเองเห็นนะ ครับ ผมก็จะช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเนาะมีด้าน front ด้าน top ด้าน right side view นะครับ พอ ประกอบกันได้นะ โอเคเรามาวัดของเรากัน มันมีอยู่ครึ่งช่องเดี๋ยวพี่ ถ่ายระยะมา เราต้องมีไม้บรรทัดทาบกับเส้นแนวนอนก็อาจจะเป็นเส้นนี้ก็ได้แล้วก็ใช้ไม้ฉากเนาะ โปรเจกต์เส้นลงมานะครับ อันนี้ก็จะไม่ต้องยุ่งยากมากเพราะอันนี้มันเป็นเส้นตรงแต่ถ้าเป็นเหมือนแค่ปลายแหลมอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ใช้ไม้บรรทัดช่วย2อันนะครับ โอเคแล้วก็ เช็คจากเส้น right side view มา โอเค ก็พอมองออกว่าด้าน front view ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมด้านล่างใช่ไหมแต่จะมีเส้นประอยู่ ตรงนี้เป็นขอบตัดกัน นี่ก็ต้องเป็นเส้นจริงเลยนะครับ ก็จะมีด้านสูงจากด้าน top view ที่ตรงนี้ฝั่งนี้ จะมีเส้นขอบ ด้านข้างนะตรงนี้ เส้นแนวตั้งก็จะมีสามเหลี่ยมเล็กตรงนี้ ก็เว้นตรงกลาง ไปโผล่อีกทีข้างบน ตรงนี้มีอะไร มีเส้นปะก็ขีด ฝั่งซ้ายขีดยาวได้เลยใช่ไหม นี่อย่าลืมว่าเป็นเส้นปะนะ ตรงนี้นะ นะครับ ที่เราไปดู คือตรงนี้เป็นเส้นปะนะครับ ตรงนี้ เนาะ เพราะงั้นด้าน front view ของภาพนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปกันนะครับ โอเค มาต่อที่รูปสุดท้าย รูปที่ 4 ของข้อ 1 นะครับ เขาให้ด้าน top ด้าน front มานะครับ ให้หาด้าน right side view โอเค ถ้าเขาดู เห็นว่ามีเหมือนคล้ายๆกัน แต่ความสูงต่างกัน ก็น่าจะเป็นซ้ายขวาของอันนี้แหละ ก็จะมีขอบ เส้นปะตรงนี้ ซึ่งก็จะคือขอบไปตรงนี้นั่นเองนะครับ ข้อนี้ไม่ยากมาก เนาะ ถ้า วาดรูปตัวสามมิตินะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้เลย เนี่ย ด้านนี้ เฉียงมาขึ้นไป แล้วก็เฉียงมา แล้วก็ลง นี่ก็ ไอ้อันสูงก็ยาวแค่นี้ฮะ ความลึกลึกแค่นี้นิดเดียว นี่ก็จะไม่เฉียงมากเท่าไหร่ เราเฉียง จะได้เห็น ชัดๆตรงนี้ สูง โอเค แก้เล็กนิดนึง เล็ก เล็กเนี่ยก็ขีดยาวไปเรื่อย ใช่ไหมเพราะมันยาวใช่ไหมดูด้าน top view อันนี้พี่ค่อยๆพาให้เรามองฝึกมองรูปสมมติพี่ยาวๆเวอร์ๆเลย เราจะได้เห็นความแตกต่าง ก็จะมียาวมานี่ โอเคพอมองออกไหม ก็จะประมาณนี้แหละเนี่ย นะครับรูปถ้าเป็นรูปสามมิติที่เห็นว่าถ้ามองด้าน right side view ก็ จะเห็นสี่เหลี่ยมนะหนึ่งอันละ สี่เหลี่ยมด้านบน สี่เหลี่ยมตรงนี้ ซึ่งก็จะมีเส้น hidden line ตรงนี้นิดนึงแล้วก็มาเห็นสี่เหลี่ยมด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ต้องมาคอยดู ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวพี่เอา พาไปดูรูปสามมิติ นี่ ก็คือไอตัวรูปสามมิติอันนี้เห็นไหมมองด้าน front view ก็เป็นแบบนี้แหละตามแบบ ด้าน top view ก็จะเป็นเหมือนแบบที่เขาไว้ว่าให้วาด เนาะมองแบบ isometric ก็ลักษณะนี้เห็นนะมีขีด ยาวไปตรงนั้นนะครับมองด้าน right side view ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ โดยที่อะไรมันก็จะมีเส้น hidden line ขอบบน ขอบนี้มันพี่จะสูงมานิดนึง นี่ขอบตรงนี้นะครับ ก็ จะมีเส้นปะตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นขอบร่องตรงนี้เนี่ย ร่องไอ้สามเหลี่ยมตรงนี้พอมองออกไหมนะร่องตรงนี้ยาวไป นะครับเนี่ย ร่องตรงนี้ เนาะอันนี้ถ้ามองเห็นก็จะเป็น ลักษณะนี้ลงมาเนี่ยตรงนี้ นะครับ โอเคอ๋อจะพอเห็นภาพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปที่แบบฝึกหัดว่าจะวาดยังไง อันนี้มีกริดให้แล้ว เดี๋ยวเรานับระยะเอาเลย ไม่ยากมาก เรา project แค่ด้าน front view มา right side view ก็พอ แต่จริงๆมันก็อยู่บนไอ้นี่หมดละ แต่ถือว่าเป็น ตัวเช็คเราแล้วกัน ว่าเราใช้เส้นครบไหมนะ บางทีเรา ชะล่าใจนะครับ บางที ปึ๊บวาดไม่ครบก็จะมาเสียคะแนนได้นี่ บางทีเรามองไม่เห็นนะครับ โอเค พี่ขีดเส้นขั้นเลย ด้าน right side view ลงเส้นจริงได้เลย นะ ก็คือขีดยาวตรงนี้ พี่ก็สามารถขีดจากข้างบนลงข้างล่างได้เลยใช่ไหมเพราะแอนสูงมันอยู่ด้านขวาเนี่ยมันก็บังไอ้ส่วนนี้อยู่ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แล้วก็ความหนาของไอ้แท่งสูงตรงนี้เท่าไหร่ก็คือ ด้านขวาของไอ้รูปนี้นั่นเองก็คือ3ช่องใช่ไหม เราก็นับไป1 2 3ช่องก็คือตรงนี้ แล้วก็ขีดเส้น จริงได้เลยนะตรงนี้ เส้นบนก็ขีดปิดได้เลยใช่ไหมพอเป็นไอ้แท่งสูง แค่ตรงนี้ ด้านล่างก็ขีดยาวไปเลยถูกไหมขีดยาวไปด้านหลังแต่ต้องนับว่ากี่ช่องก็คือ6ช่องอ่ะมันก็ซ้ำ1 3 4 5 6ใช่ไหม ก็นับไปอันนี้3แล้วอันนี้3ก็คือตรงนี้ โอเคต่อไปสูงเท่าไหนก็คือนี่ ที่เราโปรเจกต์เส้นมาตรงนี้เห็นไหม ก็ สูงเท่าตรงนี้นั่นเอง โอเค ก็จะมีร่องของไอ้ร่องสูงก็คือตรงนี้เนี่ยเห็นไหมไอ้ร่องสูงตรงนี้ อีกเราก็ขีด ของไอ้ร่องสูง ซึ่งทำไม ซึ่งก็จะเห็นว่ามันตรง ความสูงมันเท่ากับ ไอ้ร่องเตี้ยใช่ไหมก็คือตรงนี้เราก็ ขีดก็จะเป็นเส้นจริง ชนกัน จริงๆมันจะมีเส้นปะของไอ้อันเตี้ยใช่ไหมแต่ว่ามันตรงกับเส้นจริง มันก็จะไม่เห็นเส้นปะเห็นเป็นเส้นจริงเลย ต่อไปไอ้ขีดตรงนี้นะ ขีดร่องตรงนี้ที่มันยาวลึกลงไปเนี่ยเห็นไหมถ้ามอง top view เนี่ยชัดเลย ลึกไปเนี่ย ก็งั้นก็จะเป็นเส้นปะหมดเลยตรงนี้ เฉพาะส่วนที่โดนบังนะโทษทีเนี่ยเฉพาะส่วนที่ไอ้แท่งใหญ่นี่บัง ส่วนที่โผล่มามันก็จะขีดยาวไปตรงนี้ โอเคไหม จริงๆอันนี้พี่ต้อง มี ต้องเว้นช่องจริงนิดนึงตรงนี้นะครับ โอเค มันจะพอเห็นภาพมากขึ้นนะ ตรงนี้นะครับ นี่ถ้า right side view นะมีร่องตรงนี้ ก็จะมีเห็นเส้นปะตรงนี้นะครับ โอเคเนาะ โอเค งั้นแบบฝึกหัดข้อแรกก็จะประมาณนี้ครับ ทั้งหมด 4 ข้อเนาะรันยาวเลย แล้วก็ เดี๋ยว ตามต่อข้อที่ 2 ในวิดีโอหน้านะครับ เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ ฝาก ติดตามด้วยนะครับ วิดีโอนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ